เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับแมพ Toilet Tower Defense นะครับ เย้นี่ซุนก็ออกมาแล้วไหนดูในแชทที่เขาพิมพ์อะไรบ้าง Yes blah let's go yes it back อ๋อ โอเคครับ ก็ต่อไปนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนนะ ก็ อาจจะไม่ได้เสียงเพื่อนพูดนะ เพราะว่าเสียงไลน์มัน ผมลืมปรับเสียงอะดิ คงไม่เป็นไรหรอก เย็นนี้ว่างว่างว่างทำไมอ่ะ
ลงยืนซีนกัน
เออได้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 
ไม่ไหวละ
hard เหรอ
ไหว
ไหวดิไหวดิจะออกแก๊งกลับมา
hard
เออ
ใช่ แต่ตอนนี้
รู้ไหม ถ้าเกิด
เกม
ไอโอมรู้ไหม
ใครก็ได้ช่วยลงหน้า
เขากองหน้าเอง เขากองหน้า โอเค อะไรเหรอ
โอมรู้ไหม โอม
อะไร
ตอนที่ ตรงนั้นอะที่ toilet Tower Defense ยังไม่
โอเคครับ ก็เพื่อนผมเนี่ยก็วาง Speaker Spider 2ตัว Helicopter Camera 1ตัว Dark Speaker 1ตัว Scientist Cameraman 2ตัว แล้วผมก็วาง Laser Cameraman 1ตัวครับตอนนี้
เอ๊รัก
อืม
Speaker Man
แล้วเรากล่าวไว้แล้วว่าถ้าเรือมิติไม่มาเราก็จะเล่น
โอเคครับ
เพราะไม่ใช่ตอน
โอเคครับ อัปเดตหน่อย เวลาผ่านไป wave 19 แก๊งซิ่งติดเลเซอร์ได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มี Titan Cameraman มาด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ Helicopter Camera เนี่ยก็วางแล้วก็อัปเกรดจนถึง เสก Titan Cameraman มาแล้วนะ นักวิทยาศาสตร์ก็มีเยอะแล้วด้วย แล้วก็ มีพี่คิริโตะบอกไปหรือยังนะ <laughs> รู้แล้วก็ Laser Cameraman ส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นอัปเกรดให้ max ครับ แล้วมันจะได้เป็นอาวุธทำลายล้างนิวเคลียร์ มันไม่ถึงนิวเคลียร์หรอก แต่มันไม่มีอะไรสามารถผ่านไปได้ อ้าว เร็วจังอะ บอสจะออกมาละ <laughs> ลายตา บั๊กมามั้ง โอเค
อุ้ยขึ้น
ได้300มาครับ เอ๊ะ ปกติมา300หรือ200 200มั้ง
200 200แต่
อ๋อ มันก็เลยได้300งั้นมา เราไปสุ่มตัวดีกว่าครับ หวังว่าจะได้ตัวเกลือนะ เพราะเกมไอ้สองเกมนี้เนี่ยมันเกลืออยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากหรอก เกมพวกนี้อย่าหวังอะไรมากครับ ไม่งั้นมันจะได้ของเกลือ
เฮ้ยถามหน่อยถาม
อะไรนะ อะไร
ไอ้ก้าคุณได้ไททันซีนีมาแมน
อ้าว เฮ้ย ใครบอกเกลือวะ ใครบอกเกลือ ไม่เกลือนะ มันอยู่ที่คนคิดมากกว่า ถ้าคนคิดว่าเกลือมันก็ได้ของเกลือ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม ก็ bye bye สวัสดีครับ bye bye ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะ